สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ ApailuckTan Podcast เรื่องราวดีๆในชีวิตประจำวันที่จะทำให้เราได้คิดและคิดได้
เคล็ดลับในการตั้งเป้าหมายค่ะ
อือฮึครับ
หลายๆคนบอกว่าหูยฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึง
เออคำนี้
ถูกไหมคะ ฝันให้ไกลได้อันนี้ไม่แปลก แต่เราควรจะต้องมีไทม์ไลน์มีระยะเวลาที่เหมาะสม
ครับ
โดยเฉพาะถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ทำอะไรได้หลายอย่าง อาจจะไม่ได้โดดเด่นสักอย่างเดียว
ครับ
เพราะฉะนั้นตั้งเป้าหมาย step by step
อืม
เช่นเราจะไปเป็น manager สมมตินะคะ จากนี้ไปถึงสิ้นปีเป็น manager ตอนนี้เหลืออยู่6เดือนอะ ถูกไหมเราอะตั้งเป้าหมายแบบนี้ก่อนว่าอะถ้าสมมติว่าเหลืออยู่6เดือนจริงนะคะ
<laughs> ครับ
3เดือนเอาย่อยไปเลยทีละ2เดือน2เดือน2เดือนเป็น3ช่วงถูกไหมคะ2เดือนนี้เราจะต้องทำอะไรสักอย่างให้นายชมเราให้ได้
ครับ อืม
ใน2เดือนนี้ยกตัวอย่างเช่นนะคะตั้งเป็น short term plan
ครับ
หนึ่งคือเราจะต้องทำอะไรให้นายชมให้ได้การทำอะไรให้นายชมคือทำงานนะคะไม่ใช่ไปเลียแข้งเลียขานาย
อืม
ไม่ได้ไปคอยเสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ำเอาใจแต่ว่าให้ได้มาซึ่งผลงาน
ครับ อืม
2คือเราจะต้องมีจุดที่เราพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นกว่า2เดือนก่อน
ครับ
3คือเราจะต้องสามารถทำอะไรได้มากขึ้น
อืม
ได้มากขึ้นนี่ไม่ได้แปลว่าแบบโหเอาแค่ ไม่ผิดซ้ำเดิม
ครับ
อันเนี้ยก็ถือว่าได้มากขึ้นแล้ว
อืม
ถูกไหมคะไม่ได้แปลว่าวันนี้ทำงานได้3หน่วยภายใน2เดือนนี้ฉันจะต้องทำงานได้30หน่วย
ครับ
อันนี้มันก็กดดันตัวเองมากเกินไปเพราะฉะนั้นเป้าหมายที่ดีอะค่ะเป็นเป้าหมายที่ อยู่ในระยะสั้นๆและไม่กดดันตัวเองด้วย
ครับ